สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะมาทำ ปุ๋ยหมักให้กับต้นไม้ของเรานะครับผมเป็นปุ๋ยแบบธรรมชาตินะครับเศษอาหารต่างๆที่เหลือใช้นะครับเราก็เอามาใส่ไว้ในที่ที่เราเตรียมตรงนี้เลยนะครับมาดูขั้นตอนกันเลยครับว่าเราจะทำอะไรบ้างแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับก็คือกระถางนะครับ กระถางใบใหญ่แค่ไหนก็ได้นะครับเจาะรูประมาณนี้นะครับผม วันนี้ผมจะเตรียมมะละกอนะครับมะละกอที่ต้นเขาถูกน้ำท่วม แล้วก็จะเอามาทำเป็นปุ๋ย หมักให้กับต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่ที่เราจะทำก็คือจะมีต้นชมพู่นะครับ ต้นทุเรียน ต้นมะม่วง แล้วก็ต้น กล้วยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ เจาะรูลงไปตรงนี้นะครับตั้งกระถางไว้ตรงนี้แล้วก็เอาเศษอาหารมาใส่เพื่อให้ย่อยสลายแล้วก็เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้บริเวณตรงนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องขุด เพื่อจะเอากระถางนะครับตั้งลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ เราขุดลงไปเพื่อที่จะให้กระถางไม่ล้มนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่เศษอาหารลงไปในกระถางนะครับพอเขาย่อยสลาย ก็จะเป็นอาหารให้กับต้นไม้ที่อยู่บริเวณแถบนี้นะครับผม นะเดี๋ยวเราจะใส่ เศษอาหารลงไปนะครับ เราจะตัดมะละกอให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อง่ายแก่การย่อยสลายนะครับ เศษอาหารอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ ที่เราไม่ใช้เหลือใช้นะครับ ถ้าเราทิ้งเนี่ยมันก็สูญเปล่านะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เมื่อเขาย่อยสลายลงไปเนี่ย ก็จะเป็นอาหารให้กับ ต้นไม้ที่อยู่บริเวณแถบนี้นะครับ อันนี้เป็นมะละกอที่ต้น ถูกน้ำท่วมนะครับเหี่ยวเฉาเลยเราเอาลงมาก่อน แล้วก็เอามาทำเป็นปุ๋ยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นมะละกอตัวผู้นะครับ แล้วก็เราจะใส่ หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยนะครับ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับพอดีที่บ้านมีหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่แล้วเนี่ยเราก็ใส่ลงไปได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเสร็จแล้วนะครับเพื่อนครับเราจะปิดฝาเข้าไว้ก็ได้หรือไม่ปิดก็ได้นะครับถ้าปิดฝาเข้าไว้เนี่ยพวกนกพวกแมลงก็จะไม่มาขโมยพวกเศษอาหารไปกินนะครับ นะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆครับ พืชผักผลไม้ที่อยู่บริเวณใกล้ๆตรงนี้นะครับที่เราทำเป็น ปุ๋ย หมักที่ใส่ในกระถางนี้นะครับเขาก็จะได้รับสารอาหารตรงนี้ วันไหนที่เรากินอาหารเศษอาหารเศษข้าวเศษอะไรก็ตามนะครับเราก็เอามาใส่กระถางนี้นะครับเขาก็จะย่อยสลายไปน้ำซาวข้าวก็ดีนะครับ เมื่อเราซาวข้าวเสร็จเราก็เอามาใส่ นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาเข้าไว้นะครับเพื่อนๆครับ ปิดฝาเข้าไว้เพราะว่าตอนที่เขาย่อยสลายเนี่ย อาจจะมีกลิ่น บ้างนะครับกลิ่นเหล่านี้ก็จะได้ไม่รบกวนเรานะครับผม เพื่อนๆลองทำดูนะครับ วิธีการให้ปุ๋ย ธรรมชาติกับต้นไม้ที่อยู่บริเวณใกล้ๆตรงนี้นะครับ เราสามารถทำแบบนี้หลายๆจุดนะครับหาถังหาอะไรมาก็ได้ครับต้นไม้ที่เราปลูกเราก็ทำแบบนี้นะครับแล้วก็เศษอาหารหรือถ้าเรามีขี้งัว เราก็ใส่ลงไปได้นะครับทุกอย่างเป็นปุ๋ยเป็นอาหารให้กับต้นไม้หมดเลยครับเพื่อนๆครับ